ตัวอย่าง เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ จงหาช่วงของการลู่เข้าของอนุกรมกำลัง x บวกด้วย x กำลังสองส่วนสอง บวกด้วย x กำลังสามส่วนสาม บวกด้วย x กำลังสี่ส่วนสี่นะคะ บวกไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ อนุกรมที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะคะ เขาให้มานะคะ ในลักษณะของการแจกแจงพจน์นะคะ เราเขียนนะคะในรูปของ summation ก่อนนะคะ เราเขียนในรูปของ summation นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ เอ เอ็น โดยอัตโนมัตินะคะ เราจะได้สังเกตนะคะว่าทุกตัวเป็นบวกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น อนุกรมที่ทุกพจน์เป็นบวกนะคะ จะไม่มีลบหนึ่งกำลัง n จะไม่มีลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องใดๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ x นะคะ x ยกกำลังหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองส่วนสองนะคะอ่ะมี x แน่ๆ ถูกไหมคะ แล้วก็ยกกำลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คืออะไร คือ n ค่ะ นะคะ ส่วนด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ n นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อนุกรมในข้อนี้เขียนในรูปของ summation เราจะได้ summation x ยกกำลัง n ส่วนด้วย n นะคะ n นะคะ เท่ากับ หนึ่ง จนถึง infinity ค่ะ นะคะ n เท่ากับ หนึ่ง จนถึง infinity นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะ เขียน เอ เอ็น ออกมาค่ะนะคะ เราก็ให้นะคะ เด็กๆเริ่มเลยนะคะ ให้ เอ เอ็น นะคะ เท่ากับนะคะ x ยกกำลัง n นะคะ ส่วนด้วย n นะคะ แล้วก็นะคะ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะ เขียนออกมาเลยนะคะ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็น x ยกกำลัง ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่งค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะคะ x ยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ เราจะได้เท่ากับ x ยกกำลัง n คูณกับ x กำลังหนึ่งนะคะ เราจะเขียน x กำลังหนึ่งไว้ข้างหลัง หรือ x กำลังหนึ่งไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับนะคะ ตัวอย่างในเรื่องของช่วงของการลู่เข้านะคะ ครูจะเขียนนะคะ x กำลังหนึ่งไว้ข้างหลังนะคะ เท่ากับว่านะคะ เราจะได้ เอ เอ็น เท่ากับ x ยกกำลัง n คูณกับ x นะคะ กำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนนะ แล้วก็ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ จัดรูปตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะหา หาอะไร เราต้องหานะคะลิมิตนะคะ ต้องมีค่าสมบูรณ์ด้วยนะคะ ลิมิตนะคะ ค่าสมบูรณ์ของ a n บวกหนึ่งส่วนด้วย a n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ เราก็จะได้นะคะลิมิตค่าสมบูรณ์นะคะ เอา a n บวกหนึ่งมานะคะ a n บวกหนึ่งนะคะ เราใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะ เพราะเราเขียนตัวนี้ออกมาแล้วนะคะ เราก็นะคะใช้เป็นนะคะ x กำลัง n นะคะ คูณกับ x นะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ เราก็หารด้วย a n นะคะ a n เรานะคะเป็นเศษส่วนนะคะ กับเศษเป็นส่วนเลยนะคะ ก็จะเป็น n นะคะ ส่วนด้วย x ยกกำลัง n ค่ะ นะคะ ตัวไหนตัดได้นะคะ ให้เราตัดเลยนะคะ จะเห็นว่าตัวที่เราตัดได้นะคะ คืออะไรคะ คือ x กำลัง n คือ x กำลัง n นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเขียนนะคะออกมานะคะ ครูจะเขียนออกมาให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามแยก x กับพยายามแยก n ออกจากกันค่ะ เขียนแยก x กับ n นะคะ แต่ทั้งคู่นะคะจะยังอยู่ในนะคะ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะคะ ทั้งคู่จะยังอยู่ในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะคะอ่ะ จะเห็นว่าเราเหลือ x หนึ่งตัว เห็นไหมคะ เราเหลือ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ จับมารวมกันนะคะ เราก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ x คูณกับ n นะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่งค่ะ นะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ take limit เข้าไป เดี๋ยวเราจะ take limit เข้าไป นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ take limit เข้าไปนะคะ เราดูนะคะ เราหาลิมิตนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ตัวแปรที่เราจะ take limit เป็นตัวแปร n เพราะฉะนั้น x ตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้อง ถูกไหมคะ เราสามารถจะนะคะนำ x นะคะออกไปนอกนะคะ integrate ได้ อ่า ไม่ใช่ integrate ค่ะขอโทษ นำ x นะคะ เราสามารถ เราสามารถนำ x นะคะออกไปนะคะ นอกลิมิตได้นะคะ แล้ว x เนี่ยอยู่ภายในค่าสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรานำ x ออกไปนะคะ เราจะต้องมีนะคะ ค่าสมบูรณ์ด้วยนะคะ เราจะต้องมีค่าสมบูรณ์ด้วยนะคะ อย่าลืมค่าสมบูรณ์อ่ะ อย่าลืมค่าสัมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะ คูณอยู่กับนะคะลิมิตนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ของค่าสัมบูรณ์ของ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรา take limit ค่ะ เรา take limit นะคะ เข้าไปข้างในนี้นะคะ ตัวค่าสัมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ ค่าสัมบูรณ์เราอยู่ข้างนอกนะอ่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะ แยกต่างหากเนาะ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ของลิมิตนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของ n นะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่งค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตอนที่เราทำนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างถัดๆไปนะคะ บรรทัดนี้นะคะ เด็กๆสามารถข้ามได้เลยนะคะ เราดึง x ออกมานะคะ แล้วก็เรา take limit นะคะ ในส่วนของ n ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาค่าสัมบูรณ์นะคะ ออกมาไว้คร่อมลิมิตไว้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ลิมิตตัวนี้นะคะ ลิมิตตัวนี้นะ ลิมิตตัวนี้เท่ากับหนึ่งค่ะนะคะ ลิมิตตัวนี้เท่ากับหนึ่งนะคะ พอลิมิตตัวนี้เท่ากับหนึ่งแสดงว่าก้อนนี้นะคะ เราได้เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งถูกไหมคะ ค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งก็คือหนึ่งเท่ากับว่านะคะ เราจะได้ลิมิตนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ an บวกหนึ่งส่วนด้วย an นะคะ เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ค่ะนะคะ เราจะได้เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะอ่ะพอเราได้ค่าสัมบูรณ์ของ x ปั๊บนะคะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้คือ L ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะต้องให้ L นะคะ หรือให้ค่าลิมิตที่ได้ที่เราหาได้มาเนี้ยค่ะ น้อยกว่าหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คือเราให้ L น้อยกว่าหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะต้องแก้อสมการนะคะ เราต้องแก้อสมการที่มีเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์คือตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องเขียนตัวนี้หรือแก้สมการตัวนี้ออกมาเพื่อหาช่วงนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เราจะเราสามารถจะใช้สมบัติของค่าสัมบูรณ์ได้เลยนะคะ โดยที่เรามีสมบัติของค่าสัมบูรณ์นะคะ ที่บอกว่านะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะ น้อยกว่า a นะคะ สามารถจะถอดค่าสัมบูรณ์ได้เป็น x นะคะ มากกว่าลบ a แต่ว่าน้อยกว่า a นะคะ เราถอดค่าสัมบูรณ์แบบนี้ได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ จากที่เราให้ค่าสัมบูรณ์ของ x น้อยกว่าหนึ่งนะคะ เราก็เลยจะได้ จะได้อะไร จะได้ x นะคะ มากกว่าลบหนึ่งแต่ว่าน้อยกว่าหนึ่งค่ะ นะคะ จะได้ x นะคะ มากกว่าลบหนึ่งแต่ว่าน้อยกว่าหนึ่ง นะคะ ซึ่งนะคะสิ่งที่เราได้ตรงนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่เราได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือช่วงของการอินทิเกรตที่เราได้ค่ะ ขอโทษ ตัวที่เราได้ตรงนี้นะคะ ก็คือช่วงของการลู่เข้าค่ะ นะคะ จากค่าสัมบูรณ์ของ x น้อยกว่าหนึ่งนะคะ เราถอดค่าสัมบูรณ์นะคะ เราจะได้ x นะคะ มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่งนะคะ ช่วงที่เราได้นี้นะคะ เป็นช่วงของการลู่เข้าค่ะ ช่วงของการลู่เข้า นะคะ แต่ว่าช่วงของการลู่เข้านี้ยังไม่สมบูรณ์ เหตุผลที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเราจะต้องพิจารณาค่า x ที่จุดขอบ เราจะต้องพิจารณาค่า x เมื่อเอาไปแทนนะคะ แล้วต้องตรวจสอบอนุกรมว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ แสดงว่าขั้นตอนต่อไป เราจะต้องนะคะทดสอบอนุกรมหรือตรวจสอบอนุกรมที่จุดขอบคือ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็ x เท่ากับลบหนึ่ง นะคะ